จริงๆแต่งงานกันปีเดียวค่ะแต่งมาปีนึงอ่ะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าควรจะต้องมีลูกได้แล้วเพราะว่าอายุมันค่อนข้างจะเยอะแล้วอะค่ะมันเป็นเบสิกของผู้หญิงเนาะเราจะรู้ว่าพอสามสิบห้าปุ๊บอะเธอจะเริ่มมีลูกยากและความเสี่ยงก็จะเยอะลูกก็จะมีแนวโน้มที่อาจจะไม่ปกติด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบตอนแต่งก็รีบแล้วมีลูกก็เลยรีบยิ่งกว่าก็เลยคิดว่าเออภายในแบบเราต้องมีก่อนสามสิบห้าเราก็เลยเริ่มด้วยวิธีการปกติก่อนแต่ว่าก็ไปปรึกษาคุณหมอที่หนึ่งค่ะซึ่ง
มันไม่สำเร็จ
มันไม่มันเหนื่อยมากเลยนะคะพี่
ใช้เวลาประมาณสองเดือนไม่ไม่ไหว
มันเหนื่อยมากนะคะตาโบนะคะพูดพูดตรงนี้
สองเดือนทุกวัน
ใคร ใครที่จะ
เช้าเย็น
จริงเพราะตอนแรกคุณหมอบอกว่าอ่ะ
ไม่ไหว
พูดกันตามตรงเนี่ยมันจะมีวันไข่ตกอยู่หนึ่งวันแต่ว่าเราดักไว้ก่อนเลยก็คือจะเป็นวันเว้นวันช่วงห้าวันไข่ตกเนี่ยคือวันนี้นะสมมติเป็นวันนี้ก็ทำดักหน้าดักหลังเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เราก็มีน้องชายที่เพิ่งเขาเรียกว่าสร้างลูกได้ด้วยความธรรมชาติของเขาแต่เขาก็พูดเลยว่าแปดเดือนของเขาว่าเขาลองมาหมดแล้ว มันต้องเช้าเย็นเท่านั้นวันเว้นวันอะไม่อยู่หรอกนี่น้องพูดงี้
ช่วงนั้นผมลีนไปเลย
<laughs> เราก็เลยมองหน้ากันว่า เอาล่ะเราจะแบบทีเดียวแล้วเราจะได้ติดเลยเราก็เลยแบบ
อืม
แทบไม่ได้ทำงานเลยเนาะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นหยุดงาน
<laughs>
หยุดงานประมาณสองอาทิตย์ต่อเดือนฮะ
หยุดงานหยุดหยุดงานจริงๆคือแบบเพราะมัน
เพราะมันไม่ได้
ไม่งั้นมันเครียดว่าแบบเธอเวลาอะไรแล้วที่บ้านก็มีหมาอีกต้องย้ายหมาออกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นหน้าที่ไปเลยครับมันมันไม่ได้สนุกแล้ว
ใช่ใช่คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าเออนั่นเลยอาจจะทำให้เราแบบไม่ประสบความสำเร็จด้วยแล้วด้วยความที่คุณหมอเองเขาก็อยากจะให้เหมือนไข่พร้อมอ่ะกลายเป็นว่าเราต้องกินฮอร์โมนแทบจะตลอดเวลาเพื่อทำให้ไข่มันมันสุกเพราะเขาก็กลัวว่าไข่จะไม่ได้ไข่จะไม่ตกอะไรเงี้ยแต่พอทำไปสองเดือนปุ๊บมันก็มองหน้ากันแล้วว่า
เปลี่ยนเปลี่ยน
เรา เราไม่ไหวจริงๆ
เปลี่ยนวิธี
<laughs> เราเราน่าจะไม่เหมาะกับวิธีนี้เอ๊ะมันเริ่มจะเครียดเกินประจวบเหมาะกับตอนนั้นอะพี่นิวนิวจิ๋วแกประกาศพอดีว่าท้องครบสามเดือนแล้วเขาก็ลงว่าเขาทำที่นี่ GFC ก็เลยไดเรกคุยกับพี่นิวว่า เออพี่นิวเนี่ยอยากจะหาวิธีอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่นิวเขาก็บอกว่าเขาก็เลยคอมเมนต์เลยแบบเอาไลน์ไปเลยเอาไลน์น้องมาคือจัดการจัดการให้ทุกอย่าง ก็เลยได้มีโอกาสมาที่นี่ค่ะก่อนมาเนี่ยอย่างแรกคือประทับใจเพราะว่าจะมีพี่พยาบาลโทรศัพท์ไปแล้วเขาก็จะถามก่อนเลยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ปัญหาที่เรามีมามีอะไรบ้างแล้วเราทานยาอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงเอ่อทะเบียนสมรสอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนที่ไม่เคยทำ
อืม
อิกซี่อ่ะไม่รู้ว่า
เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้
ต้องจดทะเบียนสมรสก่อนนะถึงจะสามารถทำ อิกซี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่นี่ก็ตรงเวลา
ใช่นี่เขาเขาชอบตรงเวลาเพราะว่าที่ก่อนที่ไปอ่ะ
ตรงเวลามาก รอสองสามชั่วโมงนะ
สองสามชั่วโมงคือเรารู้สึกว่าที่นี่พยายามเพื่อเราด้วยเพราะว่าติดงานแล้วประจำเดือนมาวันนั้นคือมันจะต้องตรวจในสามวันแรกของการมีประจำเดือนนะคะซึ่ง วันนั้นเสร็จงานก็หกโมงเย็นแล้วแล้วที่เนี่ยก็ปิดประมาณแบบทุ่มสองทุ่ม
ทุ่มสองทุ่มป่ะ อืม
แล้วเขาก็เปิดรอเราอะค่ะเพื่อให้เรามาตรวจคุณหมอคือต้องออกเวรแล้วก็คืออยู่เพื่อที่จะรอตรวจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยประทับใจมากตั้งแต่วันแรกแล้วเป็นคุณหมอคนเดียวคนแรกที่เข้าไปคุยระบุวันให้เลยว่าคือพอเราทำงานปุ๊บเราก็เลยอยากจะรู้ว่ามันมีช่วงไหนที่เราต้องทำอะไรช่วงไหนที่เราจะรับงานไม่ได้หมอมิ้งจะชี้ได้เลยว่าเดี๋ยวจะเก็บไข่วันนี้ช่วงวันนี้จะต้องเป็นแบบนี้พักสักกี่วันคือแกบอกมาเป็นตารางได้เลยเพราะฉะนั้นเราจัดการชีวิตกันง่ายมากและเราเตรียมตัวง่ายมากว่าคุณผู้ชายจะต้องมาเก็บน้ำเชื้อวันไหนคุณผู้หญิงจะต้องมาเก็บไข่วันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยวางแพลนได้จนแบบยาวๆจริงๆสำหรับคุณผู้หญิงอันนี้พูดจากใจเลยถ้าสมมติว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่เคยเอายามาปักพุงลดความอ้วนกันอยู่แล้วเก็บไข่ง่ายกว่ามากคือมันเป็นวิธีเดียวกันก็คือคือเราแค่เราเราหยิบหน้าท้องเราขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราปักลงไปซึ่งพอเรามีไขมันพอสมควรเนี่ยความเจ็บของเราคือแทบเป็นศูนย์แต่จริงๆไม่ยากค่ะแล้วที่สำคัญคือพอหลังๆใกล้จะเก็บไข่ปุ๊บอะเขาจะมีเหมือนตัวยาพิเศษขึ้นมาที่จะต้องฉีดให้ตรงวันเพื่อให้ไข่ตกในวันที่จะมาเก็บพอดีอะไรเงี้ยดีมากสำหรับคนกลัวลืมเพราะว่าที่นี่จะมีพยาบาลโทรบอกเวลานั้นก็คือ
ระบุวันได้เลย
ตอนนั้นสี่ทุ่มที่จะต้องฉีดพยาบาลก็โทรสามทุ่มห้าสิบแปดแล้วบอกคุณลิตาคะอย่าลืมฉีดยานะคะอืมคือเขาจะบอกแบบเนี้ยตลอดคือไม่ต้องจำเองมีคนช่วยจำและมีคนช่วยเตือนแล้วก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะแล้วทุกครั้งที่เวลาเราได้ยาใหม่ๆกลับไปปุ๊บเนี่ยความดีของที่ จี เอฟ ซี อีกอย่างหนึ่งคือพยาบาลจะมานั่งสอนอยู่แล้วลงมือทำด้วยนะว่าเนี่ยดูดสลิงขึ้นมาเข็มมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ใช่พยาบาลเนาะอยู่ดีแบบถ้าดูดไม่สุดปุ๊บอ้าวนางดูดกลับเพราะว่าขวดเป็นสุญญากาศคือที่เนี่ยจะให้ลงมือทำก่อนคือทำให้ดูรอบนึงแล้วก็คุณแม่ลองทำค่ะทำเสร็จปุ๊บอ่ะเอากลับบ้านไปลองทำมันก็มันก็จะง่ายแหละเพราะเราเคยทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเดินแค่เดินออกไปยังไม่ทันขึ้นรถไลน์ก็จะเด้งมีวิธีเป็นวิดีโอ
อืม
<laughs> ให้อีกเผื่อลืมเผื่อลืมก็คือมีวิดีโอเพิ่มเข้ามาให้อีกความดีอีกหนึ่งอย่างจากที่ที่เราเคยทำมาก็คือพอเก็บน้ำเชื้อไปปุ๊บที่เนี่ยมีนักวิทย์รอเลย
ตรวจแล้วถ้ามันไม่ดีเขาก็ให้ทำเพิ่มเลย
ตรวจเลยใช่แล้วเขาก็จะเดินออกมาเลยว่าขอเก็บรอบสองได้ไหมคุณผู้ชายก็อาจจะขอพักสักชั่วโมงนึงแล้วก็ค่อยเข้าไปเก็บใหม่
อืม
เพราะว่าที่ที่เคยทำมาพอไม่มีแลบของตัวเองอะค่ะเราใช้เวลารอจากเนี่ยอสุจิไปถึงห้องแลบแล้วกลับมาเรารออยู่ประมาณ
ห้องแลบ
สองถึงสาม ชั่วโมง
มันคงตายไปแล้ว <chuckles>
ซึ่งเออแล้วไม่แล้วเราก็นั่งคิดว่าเออแล้วคุณภาพล่ะระหว่างการเดินทางคือเป็นพี่แมสมาแบบเอาใส่กระเป๋าแล้วคือขับมอไซค์ออกไปอะไรอย่างเงี้ยคือที่เนี่ยถึงเลยห้องนักวิทย์ก็คือออกมาปุ๊บก็คือสดๆเข้าไปเลยความโหดของนักวิทย์ที่นี่ก็คือออกมาปุ๊บ แจ้งเข้ามาในไลน์เหมือนกันว่าของเรามีทั้งหมดยี่สิบเก้าฟองใช้ได้โดยที่เหมือนกับไม่แตกอะค่ะยี่สิบห้าฟองแล้วเขาก็จะผสมวันนั้นเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นความลุ้นของเราแล้วว่าหลังจากยี่สิบห้าเนี่ยเขาจะสามารถผสมและเริ่มแบ่งเซลล์ได้อะกี่ฟอง ซึ่งมันเขาจะรายงานวันที่หนึ่งวันที่สามวันที่ห้าแล้วจำนวนมันจะน้อยลงเรื่อยๆอันนี้ก็คือความลุ้น
อืม เหมือนตัดเกรดไปเรื่อยๆ
หลังจากลุ้นคุณภาพอสุจิสามีลุ้นจำนวนไข่ตัวเองก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเขาจะแบ่งตัวได้สมบูรณ์อะจนถึงวันสุดท้ายคือวันที่ห้าเนี่ยทั้งหมดกี่ฟองวันที่ห้ากับวันที่หกเหลือทั้งหมดสิบเก้าฟอง
เราก็ส่งตรวจโครโมโซมหมดเลย
<laughs> ซึ่ง
ทั้งสิบเก้าฟอง
ซึ่งก็เยอะซึ่งก็เยอะอะไรเงี้ยสิบเก้าฟองอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกหมอมิ้งอะบอกเลยว่าแม่อยากจะตรวจโครโมโซมแค่ครึ่งนึงไหมแล้วอีกครึ่งนึงอะก็เก็บเก็บแช่ไว้ก่อน
อืม
ก็ปรึกษากับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าถ้าเอาตามจริงเลยอ่ะการตรวจโครโมโซมตั้งแต่เซลล์เขายังสดๆเลยอ่ะความเสียหายมันน้อยกว่าเอาเขาไปไปแช่แข็งแล้วแล้วค่อยเอามาตรวจเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นตรวจทั้งหมดสิบเก้าเลยตรวจสิบเก้าปุ๊บคัดโครโมโซมผ่านเก้า
ซึ่งในเก้าฟองมีเพศหญิง
แปด
แปด ชายหนึ่ง
ชายหนึ่งไม่ต้องเลือก
ก็เลยไม่ต้องเลือกเลย
<laughs> ไม่ต้องเลือกแล้วก็เขาจะแบ่งเกรดมาให้แล้วอะค่ะว่าน้องเซลล์เบอร์อะไรเกรด
เพราะหญิงดีสุด
A เกรด B เกรด C อะไรเงี้ยกำลังจะครบสี่ สี่เดือน
เอาจริงๆผมอยากให้มาที่นี่เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านการทำธรรมชาติเพราะว่า <laughs> เขาได้คัดเลือกเกรดได้คัดเลือกคุณภาพมันจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงหรือว่าแบบมันลุ้นอีกทีว่าจะดีหรือเปล่าถ้าน้องออกมาครับอย่างประสบการณ์ที่เคยเจอก็คือบางทีทำออกไปแล้วธรรมชาติแต่ออกมาแล้วไม่ปกติเราก็จะต้องมาเครียดอีกและเราก็จะเสียใจด้วยที่เขาออกมาเป็นแบบนี้ครับสู้เราทำให้ดีตั้งแต่แรกเลยมันก็จะง่ายกว่าตัดปัญหาตรงนั้นออกไปเลย
คือสำหรับลิตาลิตารู้สึกว่าของคุณผู้หญิงนะคุณมองอายุเป็นหลักคือถ้าสมมติว่าเรามีความพร้อมแล้วก็ด้วยตารางชีวิตอยากจะวางแผนได้อะลิตาคิดว่ามาทำเป็น อิกซี่ไปเลยก็ดีที่สุดค่ะคืออย่างธรรมชาติมันสำหรับพ่อแม่ที่ยังชิลอายุอาจจะยังน้อยหรือว่าสามารถที่จะรอได้แต่สำหรับลิตาเองอะเราต้องการการวางแผนชีวิตด้วยว่าเราต้องลางานเมื่อไหร่แล้วลูกจะคลอดเมื่อไหร่การวางแผนแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ด้วยวิธีเดียวคือการทำ อิกซี่ อะค่ะซึ่งอย่างที่แฟนบอกก็คือพอทำ อิกซี่ ปุ๊บอะสิ่งที่เราอาจจะกังวลในตามขั้นตอนที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราไม่ต้องกังวลคือเขาคัดโครโมโซมมาแล้วจุดหนึ่งความผิดปกติของลูกอะเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยมากๆแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นอะท้ายที่สุดอะทุกคนนอกจากอยากมีลูกแล้วเราอยากมีลูกที่แข็งแรง คือเกิดมาครบสามสิบสองแข็งแรงแล้วเขาสามารถใช้ชีวิตของเขาได้ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าจริงๆ อิกซี่ เหมาะมากสำหรับคนที่มีกำลังซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้แพงแล้วอะค่ะไม่ได้แพงเท่าที่เมื่อก่อนคุณคิดแล้ว คุยง่ายแล้วก็ไม่ได้จ่ายทีเดียวคือมันค่อยๆจ่ายเป็นขั้นเป็นตอนไปรับประกันความปลอดภัยของลูกที่เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะสูงมากที่เขาจะออกมาปกติและแข็งแรงจะบอกคุณพ่อคุณแม่ที่มีความคิดเหมือนกันว่าธรรมชาติลองได้แต่พอมันตั้งใจที่จะต้องมีให้ได้อะมันจะกลายเป็นความเครียดแหละแล้วพอเราไม่สมหวังเรื่อยๆอ่ะสุขภาพจิตเราก็เสียเพราะฉะนั้นมาตรวจแล้วเตรียมพร้อมไปเลยเพราะว่าบางทีเราคิดว่าตัวเองไม่เป็นไรอ่ะแต่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้โอเคอย่างที่เราคิดนะคะมาที่ GFC ดีกว่าแล้วมีครบทุกบริการ ความตรงเวลาความใส่ใจสะอาดปลอดภัยคุณหมอเนี่ยให้คำปรึกษาได้ตลอดมีที่ให้ติดต่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะไม่เคยมีใครท้องคือทุกคนมาด้วยความแบบมันคือครั้งแรกซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นอะความกังวลของเราอะจากที่มันควรจะห้าสิบมันจะเป็นร้อยเสมอค่ะเราต้องการคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วคอยบอกเหตุผลกับเราตลอดเวลาคอยให้คำปรึกษาเราตลอดเวลาซึ่งที่นี่อะไม่ใช่แค่คลินิกอะแต่เขาเป็นเป็นเพื่อนคือเขาสามารถอยู่แล้วก็บอกเราได้ตลอดไม่ต้องมาหาที่นี่ก็ได้เขาก็จะแนะนำเลยว่าถ้าเป็นแบบนี้ซื้อยาตัวนี้ให้ทานเท่าไหร่คุณหมอจะเป็นคนมาตอบเองคือพี่พยาบาลจะไปถามคุณหมอให้เพราะฉะนั้นมันอบอุ่นอะเออนิตาว่ามันรู้สึกปลอดภัยเวลามาที่นี่ค่ะ